อันนี้เป็นเพจครับของแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 50,000 กว่าคนนะครับ แต่ผมมาดูประวัติใน YouTube เนี่ย ยังมีสมาชิกกับ FC ช่องเนี่ยที่ยังไม่ได้ติดตามอยู่ ก็เกือบเกือบ 50% นะ เกือบเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาทำคลิปไว้เป็น ผมเป็นแอดมินเพจนะครับ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ที่ทำช่องของแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นนะครับ แอดมินขอกำลังใจฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ทำให้เป็นกำลังใจสำหรับคนทำช่องเนาะนะครับ แล้วก็จะมีประโยชน์ในด้านของการทำแผนกราฟในด้านของมุมมองเพจด้วยนะครับ ก็แอดมินขอกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกหรือ FC ที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ SMD ครับ บริษัทเซนเมดจำกัดมหาชน SMD ทำอะไรใช่ไหม SMD เป็นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ดูลักษณะธุรกิจนิดนึง ลักษณะธุรกิจของ SMD ตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยนำเข้าจากผู้ผลิตต่างประเทศเพื่อจัดจำหน่ายให้แก่สถานพยาบาลในประเทศและบุคคลทั่วไปครับ SMD เป็นหุ้นใหม่เพิ่งเข้าตลาดนะครับ กำไรสะสมก็จะดูได้จากปี 63 มาเป็นต้นมานะครับ ปี 63 100 กว่าล้าน ไตรมาส 3 ปี 65 500 กว่าล้าน กำไรสะสมเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ มุมมองของงบกระแสเงินสดตามเกณฑ์นะ เป็นบวกลบๆด้วย โอเคทีเดียวนะครับ มาดูงบการเงิน SMD หน่อยนะครับ งบการเงิน SMD ดูได้จากปี 63 64 65 ประมาณนี้นะครับ กำไรสุทธิปี 63 77 ล้าน ปี 64 319 ล้าน โหพีคมากนะครับ ปี 65 ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับ ไตรมาส 3 ปี 65 291 ล้าน ถ้าครบ 4 ไตรมาส มุมมองผมนะ ผมว่าเทียบเท่าเผลอๆเกินปี 64 นะ เผลอๆเกินปี 64 นะครับ หนี้สินรวม 242 สินทรัพย์รวม 1,200 โอ้ สบายครับหนี้น้อยหนี้น้อยนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นครับ จาก 200 เป็น 1,000 น่ะ โอ้โห มุมมองดีนะครับ มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วก็ ตัวเลขอาจจะมีเหวี่ยงๆนะครับ แต่ผมว่าไม่มีข่าว SMD เพิ่มทุนอะไรนะครับ ต่อไปดูรายได้รวมใช่ไหมรายได้รวมนะครับ จาก 600อ่ะเป็น 1,800 มุมมองดีมุมมองดีนะครับแสดงว่ารายได้รวมกับกำไรสุทธิเนี่ย ล้อไปพอๆกันนะครับโอเคโอเคมุมมองโอเคนะครับเมื่อกำไรสุทธิออกมาดี ROE กับ RA ก็ดีไปด้วยครับ ROE 37 นะ ROE 34 โหพุ่งทะยานเลยพุ่งทะยานนะครับ ต่อไปนะครับมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด ก่อนที่จะคุยถึงหน้าชาร์ตนี้นะครับเราไล่มาก่อนเนาะกำไรสะสมเพิ่มขึ้น งบกระแสเงินสดตามเกณฑ์กำไรสุทธิทรงตัวได้ดีรายได้รวมโอเคเพิ่มขึ้น หนี้น้อยมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วยังไม่มีข่าว SMD เพิ่มทุนอะไรเพราะ SMD เพิ่งเข้าตลาดจริงๆแล้วการนำ1บริษัทเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์มันก็เป็นการเพิ่มทุนอยู่แล้วถูกไหม ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นได้เยอะด้วยในมุมมองตอนนี้รวมถึง ROE กับ RA ด้วย ยังไม่มีข้อติเลยนะยังไม่มีข้อติเลยนะครับ ขอตินิดนึงแล้วกันนะครับ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดตอนนี้ SMD ยังเป็นหุ้นในมุมมองผมในแนวคิดผมนะยังหนักอยู่นะครับหุ้น8บาท85ตังค์ มูลค่าทางบัญชี4บาท56ถ้าเราซื้อ8บาท85ตังค์เราซื้อแพงกว่ามูลค่าทางบัญชี 1.94 เท่า ทำไมผมรู้สึกแพงวะ 4 กับ 8 อะไรประมาณนี้นะครับแต่ข้อดีของ SMD เนี่ยปันผลดีนะ คำว่าดีของผมคืออะไรใช่ไหมดีคือเกิน 4% อันนี้ 5 ไง 5 มา 2 ปีแล้วผมเลยมองว่ามุมมองปันผลดีมุมมองปันผลดีนะครับ โอ้เพิ่งเห็นนะโอ้ PE ต่ำมากเลยนะ PE 5 เองนะครับมุมมองดีมุมมองดีนะครับ ก็เห็นข้อติประมาณ2ข้อเนี่ยก็คือเป็นหุ้นหนักอยู่แล้วก็ มูลค่าราคาปัจจุบันเนี่ยห่างมูลค่าทางบัญชีมากไปนะครับประมาณนี้ดูปันผลนิดนึงหุ้น8บาท ดูปันผลที่สิทธิประโยชน์ครับ SMD ปันผลเท่าไหร่โอ้ปันผลเป็นหุ้นด้วยปันผลเป็นเงินด้วย2รอบนะครับ50ตังค์กับ25ตังค์นะครับ มุมมองโอเคนะปันผลเยอะนะครับ ดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่ SMD หน่อยนะครับรายย่อยถือ 49% ข้อมูลอัปเดตวันที่16มีนาปีที่แล้ว อีกประมาณไม่กี่เดือนเราก็มีนาแล้วนะครับมุมมอง ข้อมูลผู้ถือหุ้นรายย่อยตรงนี้อาจจะ เชื่อถือไม่ได้ 100% นะพูดอย่างนี้ก่อนต้องรอเขาอัปเดตนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าคุณ ดูข้อมูลปัจจุบันตอนนี้ถามว่าผู้ถือหุ้นรายย่อยถือ 49% แล้วรายใหญ่ถือแบบนี้ในมุมมองผมแนวคิดผมนะ ผมไม่โอเค รายย่อยถือเยอะกว่ารายใหญ่รายใหญ่คนแรกถือ 11% เอ้า แล้วใครทำราคาหุ้นถูกไหมนะครับประมาณนี้นะครับแต่ผมคิดว่าผมดูกราฟของ SMD มาแล้วถึงจะอัพ ผมจึงมองว่าตอนนี้ ผมว่ารายย่อยกระโดดหนีหมดแล้วมั้งหุ้นปรับฐานมาขนาดนี้ถูกไหมนะครับคงไม่49แล้วมั้งเผลอๆตอนนี้มันถึง40หรือเปล่ามันถึง30หรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปดูข้อมูลหลักทรัพย์ครับดูเว็บไซต์ SMD นิดหนึ่งนะครับ เครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ เซนเมดจำกัดมหาชนครับ นี่มี ATK ด้วยนะครับ นี่คือเครื่องมือแพทย์ครับ ระบบหายใจและช่วยชีวิตนะครับ ผมว่าน่าจะมีเครื่องมือหลายตัวแหละที่เขา นำเข้ามาขายนะครับมีบริการ ตรวจการนอนหลับด้วยนะนะครับสัญญาณชีพนะครับ ประมาณนี้นะครับลองเข้าไปดูเนาะผมว่ารายละเอียดน่าจะเยอะอยู่รายละเอียดน่าจะเยอะอยู่เนี่ยสินค้าและบริการนะเครื่องมือแพทย์นะเยอะอยู่นะครับลองเข้าไปดูนะครับผมว่าน่าจะมีหลายแบบนะครับก็กลุ่มสินค้าด้านเวชบำบัด นะครับกลุ่มสินค้าด้วยการช่วยหายใจและเวชศาสตร์การนอนหลับนะครับ ด้านหัตถไทยนะครับเครื่องมือแพทย์ทั่วไปนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ผมว่าพวกคุณน่าจะมองภาพออกว่าเครื่องมือแพทย์กับอุปกรณ์ทางการแพทย์มันมีอะไรบ้างนะครับแต่ตอนนี้ประมวลผลรวม นะครับมุมมองผมเนี่ย มีจุดลบๆนิดๆอยู่แค่2จุดคือ ห่างมูลค่าทางบัญชีมากไปแล้วก็ยังเป็นหุ้นหนักอยู่นะครับแต่ที่สำคัญประเด็นคือผมเทรดหุ้นใต้3บาทคือปั้นหุ้นใต้3บาท8บาทผมคงไม่ปั้นนะครับถึงแม้จะปรับฐาน 50% ถึงแม้จะปรับฐาน 70% ถ้ายัง8บาทอยู่ผมก็ไม่ปั้นนะบอกก่อนนะครับประมาณนี้นะครับแต่ถ้าในมุมมองผมแนวคิดผมนะผมว่าโดยรวมนะโดยรวมเอาธุรกิจบวกงบการเงินตอนนี้นะ ถ้าไม่แคร์เรื่องหุ้นหนักกับห่างมูลค่าทางบัญชีนะ แล้วรวมถึงเรื่องผู้ถือหุ้นรายใหญ่กับรายย่อยเทียบกันนะ ถ้าประเมินกราฟตอนนี้นะ ผมว่า100คะแนนผมให้เกิน70เพราะผมคิดว่า ไม่ได้หมายถึงว่ากลุ่มเครื่องมือแพทย์กับขายอุปกรณ์ทางการแพทย์นะผมหมายถึงกลุ่มโรงพยาบาลด้วย ในมุมมองอีกหลายปีครับที่เขาจะสร้างกำไรให้ตัวเองได้เยอะตั้งแต่มีโควิดเข้ามานะผมว่าประชาชนหลายคนคนไทยและคนต่างประเทศที่อยู่ในไทยด้วยผมว่าเขารักษาสุขภาพมากขึ้นนะแล้วก็รู้จักป้องกันก่อนแก้ไขอะประมาณนี้ผมเลยมองว่าธุรกิจแบบนี้แล้วบวกกับงบการเงินผมให้เกิน70ครับจาก100คะแนนนะสามารถปั้นได้สามารถปั้นได้ถ้ากราฟมันปั้นได้นะต่อไปไปดูกราฟ SMD ครับ SMD ครับ part แรกนะ ราคาปัจจุบัน 9 บาท 5 ตังค์ราคาเส้น 200 วัน 10 บาท 12 ตังค์ SMD ครับ part แรก ราคาปัจจุบัน 9 บาท 5 ตังค์ราคาเส้น 200 วัน 10 บาท 12 สตางค์ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น 200 วัน มุมมองเป็นลง ถูกไหม SMD เป็นหุ้นใหม่ เพิ่งเข้าตลาด น่าจะย่อใน day ได้ ประมาณนี้นะครับ SMD เนี่ยเข้าตลาดมาไม่นานครับ ประมาณ ต้นปีอ่ะ 2022 ต้นปี 2022 นะครับ สร้างดอยไปให้ครับ ผมจะบอกก่อนว่า SMD นี่เป็นหุ้นน่ารักนะ เป็นหุ้นน่ารักนะครับ ตอนที่เขาจะสร้างดอยเนี่ย ไม่ได้สร้างดอยตั้งแต่วันแรกเหมือนหุ้นทั่วไป ผมให้ดูแบบนี้ ตอนที่เขาเข้ามาในตลาดหุ้นวันแรกครับ เขาอาจจะปรับฐานแท่งแรกก็จริง แต่คุณดูนะ เขาเข้ามาทำยอดวัน IPO อยู่ 10 บาท 10 ตังค์แล้วก็ปรับฐาน 8 บาท 48 เอง ปรับฐานแค่ 2 บาท มุมมองการปรับฐานอยู่ที่ 16% น้อยไหม ปรับฐานแค่ 16% นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ พอปรับฐาน 16% ได้ครับ จาก 8 บาท 48 ขึ้นไป 16 บาท 29 สตางค์ ขึ้นไปประมาณ 92% เกือบเกือบเด้ง ถามว่าทำไม SMD ขึ้นน้อยจัง ในมุมมอง SMD เนี่ย ปรับฐานน้อย ผมจะพูดงี้ก่อนว่า ในมุมมองผมแนวคิดผมนะ หุ้นที่ปรับฐานน้อย ก็อาจจะขึ้นไม่ได้ไกลต้องพูดงี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าหุ้นที่มันปรับฐานเยอะๆ ปรับฐานโหดๆ ตอนที่มันกลับไปรอบหลังเนี่ย ที่มันได้ของเต็มจำนวนเนี่ย มันจะลากได้ไกลต้องพูดนี้ก่อน มันจะลากได้ไกล SMD ปรับฐาน 16% คุณจะให้ไปเท่าไหร่ล่ะ ให้ไป 10 เด้งเหรอ มัน ก็ยากหน่อยใช่ไหมมันก็ไปประมาณเกือบเกือบเด้ง 92% ประมาณนี้นะครับ เมื่อไปจบที่ 16 บาท 29 สตางค์นะครับ เขาก็ลงมาปรับฐานใหม่นะครับ ลงมาปรับฐานใหม่นะ แต่ลงมาปรับฐานเนี่ยหลุดฐานตัวเอง แนวรับสำคัญตัวเองอยู่ 8 บาท 48 ครับ จาก 16 บาท 29 ตังค์เนี่ยลงมาปรับฐานใหม่อยู่ที่ 8 บาท 15 ตังค์แล้วก็ทำท่าทีหยุดลง ต้องพูดนี้ก่อนทำท่าทีหยุดลงนะครับ ปรับฐานทั้งหมดครับ 49% มุมมองโอเคไหม หุ้น 1 ตัว ปรับฐาน 49% ในมุมมองผมนะ ขออีกนิดนึง แต่ผมก็อ่ะหยวนหยวนแล้วกัน 49.97% มันก็ประมาณ 50อะนะประมาณ 50 นะครับ ในมุมมองเนี่ย เราจะเลือกหุ้น IPO ย้อนหลังประมาณสัก 5-6 ปีก็ได้นะครับแล้วเน้นการปรับฐานที่อย่างน้อยๆเนี่ย 30% เราเอาเข้า watchlist ก่อนนะครับแล้วพอปรับฐาน 50% ในตัวนั้นแล้วเราสนใจธุรกิจนั้นเนี่ยโอเคเราจะเริ่ม วางแผนแบ่งไม้แรกเข้าแล้วถูกไหมนะครับแล้วก็เน้นในการวางแผนไม้2ที่ 70% แต่ตอนนี้หุ้นบางตัวเนี่ยใช่ว่ามันปรับฐาน 70% หุ้นบางตัวมันปรับฐาน 50% แล้วก็พักตัวเพื่อขึ้นต่อได้เลยก็คือจบรอบการลงไปแล้วเตรียมตัวขึ้นเตรียมตัวขึ้นนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูกันนะครับ ปรับฐานผมตี 50% นะ จาก 16 บาท 29 สตางค์เป็นโซน แพง ถึง8บาท15 ตังค์เป็นโซนถูกผมจึงมองว่ารอบหุ้นตอนนี้แพงลงมาถูกและถูกกำลังจะไปแพงครับทำไมมองว่าถูกไปแพงใช่ไหมถึงแม้เทรนในเดย์จะเป็นขาลงใช่ไหมคุณดูแบบนี้ ตอนนี้เขาลงมาปรับฐาน 50% แล้ว ขอดู volume นิดนึง volume นะครับ ผมมองว่าในจุดเนี้ยที่เขาลงมาปรับฐาน8บาท15 ตังค์เนี่ยเริ่มจะมี volume เก็บเยอะเลยอ่ะนี่ แล้วก็กองนี้นะครับมุมมองก็เลยมองว่าอาจจะเป็นการลงจบเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อประมาณนี้ครับแล้วก็ในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งก็คือตลาดมันดีด้วย มันก็เลยทำให้ แรงขายน้อย กลับเปลี่ยนมาเป็นแรงซื้อต้องพูดอย่างนี้ก่อนประมาณนี้นะครับก็เลยมองว่า กรอบปัจจุบัน คือไปข้างหน้าแนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบัน แนวต้านในกรอบปัจจุบัน9บาท65แนวรับในกรอบปัจจุบัน8บาท15ครึ่งทางอยู่ประมาณ8บาท90 8บาท90นะ ประมาณนี้นะครับผมจึงมองว่าเริ่มจะเป็นการวางแผนแบ่งไม้เข้าสำหรับสายปั้น SMD ได้แล้วนะครับ และขอวางแผนปรับฐานไม้ 2 70% ด้วยนะครับ เพราะคุณอย่าลืมว่าตอนนี้ตลาดมันดีครับ แต่ถ้าเกิดมัน sell in May ในปีนี้ ตลาดมันจะดีให้ตลอดหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยจะต้องเตรียมตัววางแผนไว้นิดนึงนะครับว่า ในตรงไหนที่เป็นการปรับฐาน 70% ประมาณนี้นะครับ ปรับฐาน 70% เนี่ยประมาณ4บาท88เอางี้ดีกว่า4บาท88ประมาณนี้นะครับ ผมจึงมองว่า วางแผนปั้นพอร์ตสำหรับสายปั้นที่สนใจงบการเงินกับธุรกิจของ SMD เครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ แผนที่ 1สำหรับสายปั้นใจร้อน ใจร้อนแสดงว่าอยากได้ของเรามองตรงนี้เลยครับ ไม้แรก 10% ครับอยู่ในใต้9บาท65ถึง8บาท90ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม้แรก 20% ครับถ้าหลุด8บาท90เราจะเก็บตรงใต้8บาท90ถึง8บาท15สตางค์อีก 20% แสดงว่าครบไม้แรก 30% แล้วในกรณีที่ตอนนี้ตลาดดีจะ 1,700 อยู่แล้ว 1,690 นะครับถ้าวันใดวันหนึ่งเขาอาจจะชน 1,700 ย่อชน 1,720 ย่อแต่ย่อไปไหนก็แล้วแต่คงไม่ย่อไป 1,500 หรอกคงไม่ย่อไป 1,500 หรอกถูกไหมนะครับอาจจะมีมุมมองการย่อบ้าง เด้งบ้างแล้วก็ซึมซึมบ้างครับแล้ว SMD เนี่ย ในมุมมองผมแนวคิดผมนะถ้าตลาดย่อแรงวันใดวันหนึ่งหรือว่า ตลาดต่างประเทศย่อแรงแล้วเราย่อตามประมาณนี้ SMD มีโอกาสหลุด8บาท15เนี่ยในมุมมองผมแนวคิดผมเนี่ยไม้2 70% เนี่ย เราควรจะมาดูการปรับฐานอยู่แถวแถว4บาท88ในการปรับฐาน 70% แต่ถ้าคนใจร้อนเขาอยากได้ไม้2เร็วเนี่ย เราอาจจะมองกันแถวแถวใต้6บาทก็ได้ แผนที่1ประมาณนี้แผนที่1ประมาณนี้นะครับต่อไปแผนที่2แผนที่2สำหรับสายปั้นใจเย็นสายปั้นใจเย็นเนี่ย SMD เพิ่งเบรกทะลุ9บาทนะครับในมุมมองผมเนี่ยอาจจะมีการ sideway ออกข้าง sideway ออกข้างแล้วก็อาจจะมีการฉลับหลุด9บาทได้นะครับในมุมมองคนใจเย็นเนี่ยจะเก็บใต้8บาท90ถึง8บาท15ประมาณนี้ 30% นะครับแล้วในมุมมองของคนใจเย็นเนี่ย ใต้6บาทยังไม่เอา ใต้6บาทจะไม่เอานะครับ เราขอถ้าเป็นเลขกลมๆขอใต้5บาทหรือใต้4บาท88ไม้2อีก 70% ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ2แผนผ่านไปเรื่องปั้นนะครับจบเรื่องแผนปั้นไป ผมจะอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งว่าทำไมผมมอง SMD หยุดลงนะครับ ดูแบบนี้นะครับ หุ้นที่มีอาการหยุดลงเนี่ยซึ่งแน่ๆครับเขาจะปรับฐานลึกก็คือปรับฐานประมาณแบบ เฉียดเฉียด 50% หรือปรับฐานเกิน 60% หรือปรับฐานเกิน 70% เมื่อเขาลงมาเนี่ยเมื่อเขาลงมา มันจะมีอาการตรงที่ว่ามี volume มารับ มี volume มารับ volume นั้นคือ volume ซื้อถูกไหม volume นั้นคือ volume ซื้อนะครับเมื่อเขาลงมาทำ low ต่ำสุด SMD เนี่ยเราทำ low ต่ำสุด8บาท15ตังค์ ถ้าผมขยายให้ดูนะ ตอนที่เขามาแตะ8บาท15ตังค์เขาแตะแท่งเดียวไม่มีแท่งอื่นแตะอีกเลยนะครับแล้วก็ sideway ออกข้างไปเด้งอยู่แถวแถวเด้งอยู่นิดเดียวครับเด้งอยู่ประมาณ8บาท95ประมาณนี้8บาท95นะครับแล้วก็มีการย่อตัวอีกครั้งย่อตัวอีกครั้งย่อตัวแบบซึมๆไม่มี volume นะครับแต่ย่อตัวลงมาเนี่ย ไม่หลุด8บาท15ไว้ อยู่แถวแถวประมาณสัก8บาท40ผมจึงมองว่า ในแถวแถวนี้เนี่ย เราจะมองเป็นการ ยก low ได้ยก low ได้นะครับ high ก็อยู่ประมาณ8บาท95คือตรงนี้ใช่ไหม ประมาณตรงนี้นะครับใช่ไหม low ตอนแรกอยู่80บาท15 low ตอนแรกอยู่8บาท15 high ตอนแรกอยู่8บาท95แล้วย่อลงมาอีกทีอย่างเงี้ย ย่อลงมาอีกที8บาท40ไม่หลุด8บาท15แสดงเป็นการยก low แล้ววันนี้ เนี่ยเบรก8บาท95เบรกไปประมาณนิดหนึ่ง เบรกไปอยู่แถวแถว9บาท15แล้วก็ปิดได้ดีปิดได้ดีแล้ว volume ก็เยอะนะ เนี่ย แล้ว volume ก็เยอะผมจึงมองว่าตรงเนี้ย เป็นการ ยก high ผมจึงมองว่าตอนเนี้ยหุ้น SMD เนี่ย กำลังทำการ ยก high ยก low มุมมองจะเริ่มเป็นเทรนขาขึ้นได้ขาขึ้นได้ก็เลยมองแบบนี้นะครับเลยมองแบบนี้นะครับก็เลยแจ้งไว้ก่อนว่าเขาอาจจะพยายาม เปลี่ยนเทรนขาขึ้นนะครับเปลี่ยนเทรนขาขึ้นแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ย SMD ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นจริงๆเอาแบบชัดๆเนี่ย คุณควรจะขึ้นไปยืนเหนือ 10 บาทประมาณนี้ SMD part แรกประมาณนี้ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ
แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะให้โทรไปก่อนนะจ๊ะแล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตามแต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้คุณจะเทรดพอร์ตไหนคุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจทัก inbox เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับทักข้อความมานะทัก inbox มานะครับอย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับผมทำเพจคนเดียวนะครับมุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับแล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับอุดหนุนโบรกของช่องนะผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มาติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้นตอนนี้นะท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วยที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้นและบัญชี TFEX นะครับ นะครับ